ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้เป็นแบบ Timeless ค่ะ ก็คือไม่ได้จำกัดระยะเวลานะคะ ก็คือดูระยะเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในความรักของคนโสดนะคะเอ่อหรือความรักของคนแอบชอบแอบส่องก็ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ ขอไพ่มาก่อนหนึ่งใบค่ะ ใบแรกเป็นไพ่สิบดาบขึ้นมาเลยนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเพิ่งเลิกกับคนรักเก่านะคะแล้วก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่มีกระจิตกระใจในการมองหาความรักใหม่ก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเลิกกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไอเรื่องราวความรักครั้งนั้นเนี่ยมันยังคงฝังใจอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่อยากที่จะมองหาความรักใหม่ๆก็ได้นะคะนะยังอยากที่จะใช้เวลากับตัวเองนะคะ ต่อมาค่ะสี่เหรียญค่ะ ก็ออกแนวเดียวกันค่ะสี่เหรียญน่ะมันเป็นไพ่ของการกอดตัวเองเนาะเราแบบเหมือนกอดตัวเองอยากอยู่คนเดียวนะคะนะตั้งกำแพงไว้ไม่อยากให้ใครเข้ามานะคะอืมนะ ต่อมาค่ะมีไพ่หกไม้ค่ะอืม เอ่อบางคนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาระยะเวลามานานมากแล้วในการรักษาแผลใจเนาะแต่ว่า เออระยะเวลาเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะค่ะเออก็ยังคงเจ็บอยู่นะคะอืม ยังเจ็บอยู่ยังไม่ลืมนะคะนะหรือว่าความรู้สึก ที่โดนบอกเลิกความรู้สึกที่มันยังเจ็บปวดอะมันเหมือนมันเพิ่งเกิดเมื่อวานเลยก็เป็นไปได้นะคะเพราะสิบดาบคือมันเต็มแม็กแล้วอะสิบที่สิบดาบสิบเต็มเต็มแล้วอะนะคะนะต่อมาค่ะ สี่ดาบค่ะอ่าเบื่อกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะอยากจะพอค่ะ King of Swords ค่ะอืมนะ เอ่อเจอใครสักคนหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะอืมนะ ต่อมาค่ะ มีไพ่หนึ่งดาบค่ะ อันนี้มันเป็นธาตุลมเนอะ กวางคิดว่าก่อนหน้านี้คุณก็อาจจะเจอธาตุลมด้วยกันเองค่ะ แล้วเวลาทะเลาะอะไรกันเนี่ย ก็พูดจากันแบบโอ้โหเชื่อเฉือนกันเลยอะนะ มันก็ทำให้มีบาดแผลกันแหละค่ะ เออเนี่ยคำพูดเหล่านั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะลืมมันได้เลยอะเออนะคะ ต่อมาค่ะ Temperance ค่ะ คุณพยายามที่จะ เริ่มใหม่ พยายามที่จะ เดินใหม่เนาะ แต่ว่า เอ่อ เรื่องราวของเขาเนี่ยมันอาจจะย้อนกลับมาก็ได้ อืม อาจจะเป็นความคิดก็ได้นะคะ หรือบางทีเนี่ยเราไปโซเชียลเนาะ เออ ไปดูดูปรากฏเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องราวของเขาเนี่ยมันโผล่ขึ้นมานะ บางทีไม่ใช่หน้าเขาก็ได้นะ อาจจะเป็น เออ ร้านอาหารที่เราเคยไป เออ นะ เอ่อ ของที่เราเคยทานด้วยกันเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาแล้วเรายังมีฟีลลิ่งอยู่อะเรายังจำได้ มันยังจำได้ดีอยู่ทั้งเจ็บทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ทำให้เราตัดเท่าไหร่เราก็ตัดไม่ได้นะคะนะ อืม นะ Hangman ค่ะ อ่า เรื่องราวเก่าๆก็ยังวนเวียนอยู่เนาะ คุณก็พยายามทำ เอ่อ ให้ดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ อัศ- อัศวินถือถ้วย เอ้ย ไม่ใช่ถือถ้วยสิ ถือเหรียญ คุณพยายามทำให้ความรู้สึกมัน stable ความรู้สึกมันแบบคงที่ ไม่อยากจะคิดอะไร อยากที่จะโฟกัสอยู่กับเรื่องงาน ขยัน โอ้นะ ขยันเต็มที่เลยนะคะ พยายามอย่างนั้นนะคะ ไม่อยากที่จะคิดถึงปัญหาต่างๆ นานาแล้วนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณจะมีรักใหม่เข้ามาไหมนะคะ รักใหม่เข้ามารูปแบบไหนยังไงเนาะ อ่ะ อ่ะ ไพ่แปดดาบค่ะ ทำไมล่ะ ยังเก็บตัวอยู่เลย <laughs> แสดงว่าคนส่วนใหญ่ที่มาดูคลิปนี้นะคะ อยากที่จะเก็บตัวมากๆเลยนะ เหมือนแบบเข็ดในเรื่องของความรักนะ อย่าไปเข็ดค่ะ <laughs> อย่าไปเข็ดนะ ทุกอย่างมันก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้เนอะ ต้องกล้าเผชิญ ถ้าเรายังคงเก็บตัวอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่ได้เจอรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ อ่า มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่หกเหรียญค่ะ อ่า แล้วก็ตามด้วย Strength ค่ะ บางคนก็ยังคงคิดถึงคนเก่าๆอยู่เนาะ นะ ที่ไม่สามารถ move on ได้อย่างช่วงแรกที่วางบอกไปอะค่ะ ว่าความรู้สึกเจ็บปวดอะมันเหมือนเพิ่งเกิดมาเมื่อวานเลยเนาะ สักครู่นะคะ มาต่อนะคะ อ่ะ เปลี่ยนไมค์ใหม่อ่ะ เอ่อ บางคนเนี่ย อย่างที่วางบอกไปว่าความรู้สึกเนี่ย ที่เจ็บปวดเนี่ย มันเหมือนแบบ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานอะ มันยังไม่ลืมง่ายๆอะเนาะ เออ ก็อาจจะยังทำให้เราคิดถึงเขาอยู่ ยังไม่สามารถที่จะ move on ก็ได้นะคะ นะ อืม ต่อมาค่ะ เก้าดาบค่ะ อืม แล้วก็สองดาบค่ะ อืม ดูเหมือนคุณค่อนข้างเครียดอะค่ะ อืม เครียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ แล้วก็มีความแบบลังเลใจว่า ฉันจะก้าวไปข้างหน้าดีไหม ฉันจะอยู่รอเขาดีไหมนะคะ มันอาจจะเป็นรูปแบบนี้ก็ได้ที่เขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่า อืม ถ้าเราไปล่ะ แล้วเขากลับมาไม่เจอเรา เออ ถ้าเขากลับมาแล้วเราไปมีคนใหม่แล้วเขาจะแบบเสียใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเราต้องโฟกัสที่ตัวเราก่อนเลยค่ะ นะ เออ โฟกัสที่เรามาเป็นแบบอันดับหนึ่งเลยนะคะ เออ แล้วก็เรื่องราวของเขาเป็นอันดับที่สอง อันดับที่สาม อันดับที่สี่ ก็ว่ากันไปนะ เอาความรู้สึกเรามาก่อน อืม นะ เอาเป็นว่าถ้า ถ้าคุณแบบไม่มีความลังเลแล้วนะคะ นะ จะเจอใครใหม่ไหมนะคะ Queen of Cups ค่ะ Queen of Swords ค่ะ อืม แล้วก็อัศวินถือดาบค่ะ อีกหนึ่งใบค่ะ Page of Wands ค่ะ มีคนเข้ามาแน่นอนค่ะ นะ มีคนเข้ามาแน่นอนนะ ไพ่ Queen ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเนี่ย มันเป็นความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ การที่คุณโฟกัสอยู่กับเรื่องงานหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าดึงดูดคนอื่นนะ อ่า ต้องบอกอย่างนี้เลย ดึงดูดคนอื่นนะคะ กวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะมาหาคุณเนี่ยนะ จะมาแบบรวดเร็วทันด่วนนะคะ ด่วนจีฟิวเข้ามาเลย แต่ความทันด่วนเนี่ยมันอาจจะทำให้เราตื่นเต้นเร้าใจก็จริงนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูดีๆ เราก็ต้องค่อยๆคุยไป ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ เออ เดี๋ยวมันจะด่วนมากเกินไปจนแบบว่าความ ความรู้สึกเนี่ยมันดรอปลงเร็วนะคะ ต้องเข้าใจเนาะ เออ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อืม อ่ะ จะเจอที่ไหนล่ะนะ <laughs> จะเจอที่ไหนนะคะ อืม อ่า เจอที่เที่ยวก็ได้นะคะ ใครไปผับไปบาร์ที่กลางคืนนะคะ เยเยวเยวปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย อาจเจอกลางคืนได้นะคะ นะ สถานที่กลางคืนก็ได้ ที่เที่ยวก็ได้ ในผับไนท์คลับอะไรอย่างงี้นะคะ คราวนี้เรามาเปิดอันนี้อีกนิดนึงนะคะว่า คนคนนี้ลักษณะเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้กวางก็อยากจะให้ดูเป็นแบบความบันเทิงแนวทางเนาะนะ <laughs> อย่าไปซีเรียสว่าเขาจะต้องมีลักษณะแบบนี้จริงๆถึงเป็นเนื้อคู่เราไม่ใช่ค่ะ เออ เนื้อคู่เราเราเลือกเองนะคะ อ่ะ อืม คุณลูกคะสักครู่ค่ะ เดี๋ยวมามีเปิดประตูให้ค่ะ อ่า คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะมีแผลเป็นเนาะ เออ แผลเป็นอาจจะที่หน้าก็ได้ที่แขนก็ได้ อาจจะแบบเด่นชัดนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะออกแนวแบบ โอ้โห ดูชายชาตรีมากเลย มีแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ย ตอนเมื่อก่อนพ่อกวางว่ามีแผลเป็นเลย แล้วเขาไปตัดนิ้วในถุงน้ำดีนะ ครั้งแรกที่พอตัดมา ก็มาบอกเลยว่าเนี่ยเป็นไง เป็นชายชาตรีหรือยัง เออ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ แล้วอีกอันนึงเขาอาจจะมีผมสีดำ อ่ะ ก็ชาวเอเชียนะคะ มีผมสีดำ เอ่อ คนนี้เขาอาจจะมีผมน้อยค่ะ อืม <laughs> อันนี้เราก็ข้ามได้นะ ถ้าใครสเปคไม่ผมน้อยอย่างเงี้ยนะคะ อืม เนี่ย อ่ะ จะว่าอย่างนั้นงี้ คุณแม่กวางก็ผมน้อยนะ เออ แต่กวางผมเยอะเนี่ยอาจจะได้คุณพ่อมานะคะ อ่ะ นี่ก็ยกตัวอย่างให้ฟัง <laughs> ต่อมาค่ะ green eye ค่ะ ก็คือตาสีเขียว ใครสเปคสายฝอเอ่ย ตาสีเขียวก็มานะจ๊ะ เออ นะคะ แล้วก็ strong build ค่ะ ก็คือร่างกายกำยำล่ำสัน ถ้าอันเนี้ยมาพูดถึงผู้ชายอย่างเดียวก็ไม่ได้นะก็จะพูดถึงผู้หญิงด้วย ผู้หญิงก็เป็นคนที่แบบ healthy เนาะ เป็นแบบ เอ่อ รูปร่างแบบอาจจะฟิตเนสมา เออ นะ รูปร่างสมส่วนดูดีอย่างเงี้ยนะคะ นะ อ่ะ เดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่ทาโร่ให้อีกนิดนึงนะคะ ว่าเขาลักษณะยังไง ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปค่ะคุณขา แล้วเดี๋ยวคุณดูแล้วเดี๋ยวคุณจะเบื่อนะคะ นะ อ่ะ เขาบอกว่าเป็นคน King of Cup ค่ะ เป็นคนใจดีนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เป็นคนใจดีดูอบอุ่น Family Man ค่ะ หรือว่าเขาอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ นะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ลึกลับน่าค้นหา เออ ลึกลับน่าค้นหานะคะ อืม เอ่อ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ค่ะ เออ เป็นผู้ใหญ่ที่มีเป็นที่ปรึกษาที่ดีอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุลมนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกวางด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเช็คดวง ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ อ่ะ วันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย